พระบิดาเจ้าข้า ถ้าพระองค์พอพระทัยขอให้ถ้วยนี้ เลื่อนพ้นไปจากข้าพระองค์ อย่าให้เป็นไปตามใจข้า แต่ให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์เถิด ยูดาส ท่านคิดจะมอบบุตรมนุษย์ด้วยการจูบหรือ
ใครตีเจ้าฮะ
ใช่สิ ใครคือคนต่อไป
หยุดนะ บอกว่าให้หยุด นำเข้าไปที่หน้าสภา
ท่านเป็นบุตร ของพระเจ้าเหรอ
ก็ท่านว่าถูกแล้ว
แล้วเขาจึงพาพระองค์ไปพบปอนทัสปิลาตซึ่งเป็นผู้ว่าราชการโรมที่โหดเหี้ยม เขาเคยตัดสินตรึงคนบนกางเขนมาเป็นพันๆคน พวกเจ้าต้องการอะไร จึงได้พากันมาแต่เช้า
เราพบชายคนนี้ยุยงประชาชนของเรา
เขาก่อความวุ่นวายที่ตลาดในพระวิหาร
เขาควรได้รับโทษอะไร
ประหารเขา
ไม่มีเหตุผลที่จะลงโทษชายคนนี้ไร้เหตุผล
เขามีความผิดที่ยุยงประชาชนไม่ให้เสียภาษีแก่จักรพรรดิและอ้างว่าตนเป็นพระผู้ช่วยเป็นกษัตริย์
กษัตริย์ ท่านเป็นกษัตริย์ของพวกยิวเหรอ
ท่านว่าถูกแล้ว
จะให้เฮโรดจัดการเขา ส่งเขาไปหาเฮโรด
เขายุยงปลุกปั่นประชาชนทั่วเมือง และอ้างว่าตัว เป็นกษัตริย์
นี่เหรอ คือกษัตริย์นะ <laughs> ข้าแต่พระองค์ ส่งกลับไปหาปิลาต นี่เป็นเขตเขา คนนี้ไม่ได้ทำผิดจนต้องถึงตาย ดังนั้นเราจะให้เฆี่ยนเขา แล้วปล่อยเขาไป
ท่านจะต้องปล่อยคนคนหนึ่งให้เราสำหรับเทศกาลนี้
เราขอให้ปล่อย บาราบัส
ใช่
และกำจัดชายคนนี้ซะ
นั่นพระเยซู
ทำไมต้องทรมานพระองค์ขนาดนี้
ปล่อยเถิดพระองค์คือพระผู้ช่วยให้รอด
แต่ประชาชนยังคงตะโกนจนสุดเสียงว่าพระเยซูควรถูกตรึงที่กางเขน ดังนั้นปีลาตจึงตัดสินประหารชีวิตพระเยซู เขาปล่อยบารับบัสซึ่งติดคุกเพราะการจลาจลและฆ่าคนตายตามที่ประชาชนต้องการ และมอบพระเยซูแก่เขาให้ตรึงที่กางเขน
แก รีบไปพ้น ฉันบอกให้หลบไป ลุกขึ้น ลุกขึ้น แก ชื่ออะไร
ซีโมนชาวไซรีนนะท่าน
มาทางนี้สิ
ตัดเชือกสิ
แกแบกนี่ไป เดินต่อไป ถอย
พระบิดาอภัยเขาเถิด เพราะเขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไร
พระเยซูถูกตรึงที่กางเขนพร้อมโจรสองคนตามคำทำนายที่ศาสดาพยากรณ์ของพระเจ้าได้ทำนายไว้เมื่อหลายร้อยปีที่ผ่านมา
เสื้อเนี่ยเป็นของกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่เชียวนะ
เฮ้ยนี่ปล่อยเดี๋ยวนี้นะอย่าฉีก พันนี้ดีกว่า มาพนันกันเถอะ
และทหารก็นำป้ายไปตอกไว้เหนือพระเศียรพระองค์ซึ่งเขียนว่า นี่คือกษัตริย์ของพวกยิว
ช่วยตนเองเถอะถ้าเป็นกษัตริย์พวกยิว
คิดถึงข้าพระเยซู เมื่อท่านอยู่บนสวรรค์แล้ว
เราสัญญาว่า วันนี้ท่านจะได้อยู่ในสวรรค์ กับเรา
เวลานั้นเป็นเวลาประมาณเที่ยงก็บังเกิดมืดมัวทั่วแผ่นดินจนถึงบ่าย 3 โมง ม่านในพระวิหารก็ฉีกลงตรงกลางออกเป็นสองส่วน
ข้าขอฝาก วิญญาณจิต กับพระองค์
เมื่อนายทหารเห็นเหตุการณ์นั้นจึงสรรเสริญพระเจ้าว่า
สรรเสริญพระเจ้า แท้จริงท่านผู้นี้เป็นคนชอบธรรม
โยเซฟชาวริมาเทียเป็นสมาชิกสภาทางศาสนาผู้เป็นคนดีและชอบธรรม มิได้เห็นด้วยในการกระทำของเขาทั้งหลายได้ขออนุญาตจากปอนทัสปิลาตนำพระศพพระเยซูไปไว้ในอุโมงค์ก่อนวันสะบาโตมาถึง เช้าตรู่ของวันอาทิตย์ พวกเขาไปยังอุโมงค์ที่วางพระศพโดยนำเครื่องหอมที่เตรียมไว้ไปด้วย พวกเขาเห็นก้อนหินกลิ้งพ้นออกจากปากอุโมงค์แล้ว แต่เมื่อเข้าไปไม่เห็นพระศพของพระเยซู
ทำไมพวกท่านหาคนเป็นในหมู่คนตาย พระองค์ไม่อยู่นี่แต่ทรงฟื้นแล้ว
จำที่พระองค์ตรัสกับท่านที่กาลิลีได้ไหมว่าบุตรมนุษย์จะถูกมอบให้กับคนบาป ถูกตรึงที่กางเขนและวันที่สามจะฟื้นขึ้นมา
ศพของพระเยซูของเรา หายไป
พระศพของพระองค์หายไปเลย
และ เราเห็นชายสองคน ทูตสวรรค์ส่องสว่าง ราวแสงอาทิตย์ พูดกับเราว่า ทำไมท่านจึงหาคนเป็น ในหมู่คนตาย จริงๆนะ
พระเยซูปรากฏแก่สาวกสองคน เขาจึงไปบอกคนอื่นๆด้วยความตื่นเต้น
พระเป็นเจ้าเป็นขึ้นมาแล้ว พระองค์ปรากฏกับซิโมน
เราจำพระองค์ไม่ได้ เมื่อพบกลางทาง
พอหักขนมปังเราจึงจำได้
ที่เอมาอุสพระองค์อยู่ที่นั่นได้ยังไง
สันติสุขแด่ท่าน ทำไมความสงสัยจึงเกิดขึ้นในใจท่าน ดู มือและเท้าของเรา เชื่อเถิดว่านี่คือเราจริงๆ จงคลำตัวเราดูเถิด เพราะผีไม่มีเนื้อและกระดูกเหมือนท่านเห็นเรามีอยู่นี้ นี่เป็นสิ่งที่เราได้บอกท่านทั้งหลายไว้เมื่อเรายังอยู่กับท่านว่า ทุกสิ่งที่กล่าวถึงเราในหมวดธรรมบัญญัติของโมเสสหมวดผู้พยากรณ์และหมวดสดุดีต้องเป็นจริง มีคำเขียนไว้อย่างนี้ พระผู้ช่วยจะทนทุกข์ และจะเป็นขึ้นมาในวันที่สาม และจะต้องมี การประกาศแก่ชนทุกชาติในพระนามของพระองค์ให้เขากลับใจใหม่รับการยกบาป ตั้งต้นที่กรุงเยรูซาเล็ม ท่านทั้งหลายเป็นพยานด้วยสิ่งเหล่านี้ และเราจะนำพระสัญญาของพระบิดามาเหนือท่านทั้งหลาย แต่ท่านจงคอยในกรุง จนกว่าฤทธิเดชจากเบื้องบนจะมาเหนือท่านทั้งหลาย ขอพระเจ้าอวยพระพรท่าน ฤทธานุภาพทั้งสิ้นในสวรรค์และในโลกทรงมอบไว้แก่เราแล้ว เหตุฉะนั้นเจ้าจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เขารับบัพติศมาในพระนามแห่งพระบิดาพระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ สอนเขาให้ถือรักษาทุกสิ่งที่เราได้สั่งเจ้าไว้ นี่แหละเราจะอยู่กับเจ้าทั้งหลายเสมอไป จนกว่าจะสิ้นยุค อาเมน